สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมาผมได้ทำซีรีส์เกี่ยวกับพื้นฐานการยิงปืนสั้นนะครับผมหลังจากที่ได้ดูซีรีส์นั้นจบแล้วผมก็เลยจะมีซีรีส์อันต่อไปนะครับนั่นก็คือสอนการยิงปืนแบบ intermediate หรือว่าระดับกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ยากขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทำ basic เป็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับผมแค่เป็นหนึ่งคนที่ชอบยิงปืนมากๆนะครับผมยิงมา 10 ปีแล้ว แล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆผ่าน YouTube ของผมนะครับ Team Tango โอเค ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango นะครับผมเรามีเสื้อซีซั่น2ที่ผมใส่อยู่นะครับลาย What the fuck นะครับผม Whiskey Tango Foxtrot แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับไงลองไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียข้างล่างด้วยครับผม โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับ
เราจะยิงมือเดียว แล้วก็ระหว่างที่เรายิงชิปหายแล้วกระสุนหมด เราจะทำยังไง เรามีแค่มือเดียวนะครับ โอเค step แรกคือเหมือนเดิม ปลดแม็ก นะครับ ตอนนี้ปกติแล้วเราจะเอาเข้ามาข้างหน้าเรา แล้วก็เราจะใช้มือรองเพื่อหยิบ magazine อันต่อไปใช่ไหม นี้ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะถือของอยู่ อุ้มเด็กอยู่ ถูกยิงนะครับ มืออันนี้ห้ามไปไหนเลยอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะ เราจะเอาปืนเก็บที่ซอง สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ คือ มาที่ magazine นะครับนิ้วโป้งไว้ข้างหลัง อันนี้เราใช้แค่มือเดียวนะครับ นิ้วโป้งไว้ข้างหลังนะ หยิบออกมา ถูกต้องแล้วก็ ยัดเข้าไปในปืนนะครับ เสร็จปั๊บ เหมือนเดิมนะครับแดนไม่อยากให้ใช้ slide release นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาปืนเราจะใช้ตรงนี้ไม่ได้ หรือว่าบางทีการที่เรา ใส่ปืนเข้าไปแรงๆ สไลด์มันไปข้างหน้าแล้วนะครับดังนั้นวิธีที่ชัวร์ที่สุดก็คือ เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น rack กับเข็มขัดเรา เราก็สามารถที่จะยิงได้ โอเคไหม สิ่งที่ต้องจำไว้ในการ rack กับเข็มขัดคืออย่า rack ใส่ตัวเอง อย่าขึ้นลำใส่ตัวเอง ขึ้นลำไปไกลจากตัวเรานะครับ ขึ้นลำไปไกลจากตัวเราคืออย่างนี้ นะ แล้วก็อย่า ปืนนี้เคลียร์นะ แล้วก็อย่าไปซ้าย อย่าไปขวา ตรงไปข้างหน้าเลย หรือว่าตรงไปข้างหน้าที่พื้น 45 องศาข้างล่างนะครับปุ๊บ ปุ่มแล้วก็กลับมายิงได้นะครับ เก็บได้ไหม
ได้ครับ
โอเคนะครับหลังจากนั้นเราจะทำอะไร ยับโอเคเราใส่เข้าไป โอเคหลังจากนั้นทำยังไง
กดแล้วก็ขึ้นลำ
ดึงออกโอเคตอนนี้เห็นไหมว่ามันชี้เข้าตัวเรา L อ่ะผลักออกไป
อ๋อ ครับ
มันจะได้ชี้ไป45องศาข้างหน้าแล้วก็ใช้ศูนย์หลังเกี่ยวกับเข็มขัดนะครับศูนย์หลังเกี่ยวกับเข็มขัดแล้วก็ผลักออกไป
ครับ
ผลักออกไปอ่ะอย่าผลักลงผลักออกนะครับ
ครับ
พี่อยากให้บังคับวิถีปืนนะครับ วิธีปืนบังคับก็คือ เนี่ยเห็นไหมของพี่มันอยู่ทิศนี้อย่างเดียว อย่างอื่นที่เราสามารถใช้ได้คืออะไรบ้างนี่ สมมุติว่ามันมีกำแพงใช้ขอบกำแพงได้
อืม
ใช้ขอบรองเท้าได้สารพัดอย่างในโลกนี้ที่เราสามารถที่จะใช้ได้นะครับผม
ครับ
แต่ณเวลานี้ฝึกกับเข็มขัดก่อน
เดี๋ยว
เหตุผลที่เข็มขัดเราต้องแข็งคือเหตุผลนี้เราจะได้เอามาใช้กับหลายๆอย่างได้เตรียมพร้อม นะครับใส่แม็กเข้าไปนะครับที่ขึ้นลำที่ปลอดภัย เอวออกไปขึ้นลำ ยิง แล้วก็รีโหลดนะครับพร้อม
พร้อม
ยิงครับ ไป ดีมาก เยี่ยม โอเค ดี ดี เยี่ยมยิง อีกทีแรงๆ โอเค รีเซ็ตอีกที โอเค ดีมาก โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คืออะไรตอนที่เรายิงไปแล้วอ้าวยิงออกไปนะครับผมแต่สไลด์ไม่ lock back นี่คือเหตุผลที่พี่ไม่สอนวิธีที่เราจะปลดแม็กเพราะถ้าเกิดเรา ถ้าเราจะปลดแม็กใช่ไหมเราเก็บปืนเข้าไปแล้วนะครับ สมมติว่าพี่มือขวานะเก็บปืนเข้าไปแล้ว โทษบรรจุกระสุนเข้าไปแล้วเอาปืนขึ้นมาแล้วก็เรากด slide release ถามว่ามันได้ในกรณี 80% ไม่ได้แต่มันจะมีเนี่ย 20% ที่ปรินัทได้เจอแล้วก็คือว่า ตอนที่ ยิง ไม่ล็อกแบ็คเป็นเพราะอะไรเพราะ magazine เริ่มเก่าหรือเปล่าหรือไม่ได้ทำความสะอาดมีปัญหาหลายอันแต่มันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นกับพี่บ่อยพี่ก็เลยคิดว่าปุ้มถ้างั้นเก็บเลยนะครับ ใส่ magazine เข้าไปแล้วก็ขึ้นลำแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ไม่ว่าเราจะขึ้นลำแบบนี้ หรือว่าเราจะขึ้นลำแบบนี้เหมือนกันแค่ว่าอันนี้มันยากกว่าหน่อยอันนี้คือมือหลักนะครับผมมือรองล่ะเราจะทำยังไงมือรองนี่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะมือรองมันจะเป็นแบบนี้สมมติเรายิงอยู่ ปัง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  ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ลูกหมดนะครับผมทำยังไงดีเราไม่สามารถที่จะใส่ซองหรือว่ามันได้มันค่อนข้างลำบากนะครับมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับคือคุกเข่าลงพื้น นะเอาปืนโทษนะปลดแม็ก คุกเข่าลงพื้น แล้วก็ เอาปืนนะครับผมที่สไลด์ล็อกอยู่แบบนี้หนีบอยู่ระหว่างขาเรา เห็นไหมตอนนี้ magazine well มันเปิดใช่ไหมครับต่อมา เราหยิบ magazine ขึ้นมา ทางไหนก็ได้ขอให้กระสุนเนี่ยชี้ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ขึ้นใส่เข้าไป หยิบปืนขึ้นมา ขึ้นลำ กับเข็มขัดหรือว่าอะไรก็ได้ แล้วก็ยิงจำไว้ว่าตอนที่ขึ้นลำเหมือนเดิมนะครับ ปืนชี้ไปที่ปลอดภัยพี่แนะนำนะว่าอย่าเพิ่งขึ้นลำตอนนี้แต่ขึ้นลำตอนที่ตัวขึ้นมาแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราสามารถที่จะยิงได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาก่อน แล้วก็ยิงแต่พี่แนะนำนะในเมื่อตรงนี้แล้วเราพร้อมยิงแล้วมันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินรีบยิงตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีกว่า โอเคไหมสมมติยิง
กล้อง
โอเค ปลด ดี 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 ตรงนี้ได้แล้วโอเคหาจุดขึ้นลำ เยี่ยม ถ้ากลับไปข้างหน้าได้ถ้ากลับไม่ได้ยิงเลยนะครับยิงเลยนัดที่2ค่อยผลักไปข้างหน้าได้นะครับผมแต่อย่างน้อยขอให้นัดแรกมันยิงออกไปได้นะครับอย่าลืมว่า emergency reload มันเกิดขึ้นในสภาวะฉุกเฉินจริงๆนะครับ เราอาจตอนนี้เราอาจจะทำหลัง cover ซึ่ง ตามชีวิตจริงแล้วเราน่าจะมีเวลานะครับผมเราน่าจะมีเวลาแล้วก็ค่อยโผล่ไปอีกที ดีมากดีมาก หาที่ขึ้นลำ ดีมากไม่อันตรายเลยดียิง ระวังวิถีปืนเพราะชีวิตจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรอบตัวเราก็จะมีแต่สิ่งที่เราห้ามยิงจับดีๆเยี่ยม อีกทีหนึ่ง เยี่ยม ดี ขึ้นลำ เยี่ยมยิง เยี่ยม โอเค เมื่อกี้ความแม่นยำลดไปนิดนึงนะครับเพราะว่า speed มันมาแล้วแล้วเราทำอะไรเยอะแต่ประมาณนี้นะครับ สามารถทำได้เยอะแล้วก็เดี๋ยวความแม่นยำก็จะมาเองนะครับผมอันนี้ก็คือ วิธีที่เราจะ reload เวลาเราใช้มือเดียวไม่ว่าจะเป็นมือหลักหรือว่ามือรองนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการฝึก skill แบบ intermediate นะครับผมระดับกลางแล้วนะครับผม ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับผม social media link ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเค ทุกคนขอบคุณมากครับ เจอกันคราวหน้าครับ Slow is smooth, smooth is punani. Peace.